คราวที่แล้วที่เศรษฐกิจพังพินาศไปเนี่ยมันเริ่มต้นพังในขณะที่ทุกคนเนี่ยยังพอมีต้นทุนอยู่บ้างยังมีเงินเก็บอยู่บ้างธุรกิจต่างๆยังพอมีเงินที่จะประคองได้บ้างแต่ตอนนั้นก็ย่ำแย่แล้ว ผ่านมาเกือบ1ปี มาเจอรอบที่2เลยรอบที่2เนี่ยนะฮะทุกคนอ่อนเพลียหมดแล้วแทบหมดแรงแล้วคือ mindset วันนี้ยังบอกรู้สึกว่าไม่เป็นไรเศรษฐกิจเรายังโอเคอยู่เราจะกลับมาได้แน่นอนคือถ้าคิดอย่างเงี้ยก็จะไม่เกิดการทำอะไรเกิดขึ้น คราวที่แล้วที่เศรษฐกิจพังพินาศไปเนี่ยมันเริ่มต้นพังในขณะที่ทุกคนเนี่ยยังพอมีต้นทุนอยู่บ้างยังมีเงินเก็บอยู่บ้างธุรกิจต่างๆยังพอมีเงินที่จะประคองได้บ้างแต่ตอนนั้นก็ย่ำแย่แล้ว ผ่านมาเกือบ1ปี มาเจอรอบที่2เลยรอบที่2เนี่ยนะฮะทุกคนอ่อนเพลียหมดแล้วแทบหมดแรงแล้วแล้วถ้ามาเจอล็อกดาวน์แล้วถ้าเจอแบบคราวที่แล้วนะฮะล็อกดาวน์แบบประเภท2เดือนเต็มๆมันจะไม่ไหว และคราวที่แล้วเนี่ยหลังจากที่พอเราเริ่มคลายล็อกดาวน์แล้วกระบวนการที่จะ ฟื้นฟูเพื่อให้เขากลับมาแข็งแรงเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นตั้งงบประมาณไว้ 1.9 ล้านล้าน 1 ล้านล้านเพื่อจะเยียวยาแล้วก็ปรับโครงสร้างพื้นฐาน 9 แสนล้านเพื่อที่จะบอกว่าให้ปล่อยกู้ให้ SME สามารถที่จะกู้เพื่อที่จะไปหมุนเวียนในธุรกิจของตัวเองได้และอีก4 แสนล้านเพื่อที่จะออกพันธบัตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่า คือไอ้ตัว5 แสนล้านที่ปล่อยกู้เนี่ยไม่ได้ปล่อยเลยตัวเลขที่มีคนบอกคือว่า5 แสนล้านปล่อยไปได้ประมาณแสนกว่าล้านเท่านั้นเพราะว่าธนาคารพาณิชย์เขาจะไม่ปล่อยอยู่แล้วแล้ววันนี้ธนาคารพาณิชย์ผมว่าเขาต้องรักษาตัวเองเพื่อไม่ให้ตัวเองล้มไปด้วยเพราะฉะนั้นอะไรที่เสี่ยงเขาจะไม่ทำปล่อยไปแล้วเป็นหนี้ที่ไม่เกิดรายได้เป็น NPL เขาก็จะไม่ปล่อยเขาจะต้องสร้างกำแพงคูเมืองล้อมตัวเองไว้เพื่อไม่ให้แบบ ข้าศึกเศรษฐกิจข้าศึกโควิดมาทำลายเขาได้งั้นธนาคารพาณิชย์คราวนี้รอดแต่ SME ตายหมด งั้น ถ้าหากจะต้องแก้ปัญหามีเงินที่เคยบอกว่ากู้1ล้านล้านมาเพื่อที่จะเอามาฟื้นฟูปรับโครงสร้างพื้นฐานอาจจะต้องกลับมาทุ่มเทจริงๆจังให้กับการฟื้นฟูเศรษฐกิจครั้งใหญ่นะครับคืออย่าไปมองว่าเงินเนี่ยประเภทถ้าแบบกู้มาถ้าไม่จำเป็นต้องใช้ก็เลยไม่ใช้อย่างถ้าจำได้เมื่อครั้งที่แล้วเคยบอกว่ากระทรวงสาธารณสุขจะให้เงินไป 40,000 กว่าล้านเพื่อที่จะปรับใหญ่เลยทำให้กระทรวงสุขสามารถที่จะรองรับโควิดได้ปรากฏว่าก็ไม่เกิดขึ้นจ่ายเงินออกไปไม่กี่พันล้านเองแล้วเงินหายไปไหนเก็บไว้ทำไมนะครับหรือถ้าบอกว่าตัวธนาคารพาณิชย์ไม่ปล่อยกู้รัฐบาลอาจจะต้องเริ่มจริงจังว่ารัฐบาลค้ำประกันแล้วก็ต้องยอมรับว่ามันมีการสูญเสียแน่ NPL อาจจะเกิดขึ้นสมมติถ้าอย่างที่เคยกลุ่มแคร์เคยเสนอไว้บอกว่าตั้งไปเลยงบ2ล้านล้าน ให้ SME ที่ได้รับผลกระทบแต่ไม่ใช่อยู่ในอุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรม sunset เป็นอุตสาหกรรมที่สนธยาละ มันไงก็กู้ไม่รอดแต่อุตสาหกรรมที่มันยังพอมีอนาคตอยู่ให้ไป ปล่อยกู้ไปอย่างเช่นดอกเบี้ย อาจจะ 2% ไม่ต้องผ่อนต้น4ปีผ่อนแต่ดอกอย่างเดียวแล้วก็ให้ไป ประกอบกิจการไป โดยมีข้ออาจจะต้องกำหนดว่าจะต้องจ้างงานต่อไปมันก็เป็นการทำให้คนไม่ตกงานเมื่อจ้างงานต่อไปถึงเวลาพอครบ4ปีค่อยเริ่มจ่ายเงินต้นถึงเวลาตอนนั้น บริษัท100บริษัทอาจจะไปรอดประมาณสัก70บริษัทมี30บริษัทที่ไปไม่รอดแล้วเป็นหนี้เสียรัฐบาลก็จ่ายหนี้ตรงนี้สำหรับ 30% ที่เสียสมมติถ้าบอกว่าปล่อยกู้2ล้านล้านมีหนี้เสีย 30% คือ6แสนล้าน6แสนล้านรัฐบาลก็ออกพันธบัตร ขอให้ธนาคารประเทศไทยเนี่ยมาซื้อพันธบัตรนี้ไปดอกเบี้ย 0.01% 100 ปีรัฐบาลก็จ่ายดอกเบี้ยไปครบ100 ปีค่อยจ่ายเงินต้นระหว่างนี้รัฐบาลก็จ่ายแต่ดอกเบี้ยอย่างเดียวอีก100 ปีข้างหน้าเงิน6แสนล้านไม่รู้มันเท่าไหร่อาจจะกระจิบกระจ้อยมากแต่ระหว่างที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยไปเนี่ยซึ่งผมคำนวณว่ามันถ้าแบบมันหนี้เสียประมาณ6แสนล้านถ้า 0.01% อาจจะแค่ปีละ60 ล้านเท่านั้นถามว่า ภาษีที่เก็บได้จาก 70% ของบริษัทที่แข็งแรงแล้วกลับมาฟื้นตัวได้จ่ายมาเกิน60 ล้านแน่ แต่นี่คือสิ่งที่ต้องทำไงแต่มันเป็นวิธีคิดนอกกรอบมันเป็นวิธีที่ต้องอาศัยความกล้าหาญพร้อมที่จะลุยพร้อมที่จะเสี่ยงแต่ ไม่มีการตัดสินใจคือ mindset วันนี้ยังบอกรู้สึกว่าไม่เป็นไร เศรษฐกิจเรายังโอเคอยู่เราจะกลับมาได้แน่นอนคือถ้าคิดอย่างเงี้ยก็จะไม่เกิดการทำอะไรเกิดขึ้น